มาดูภาพหลุดจากกองถ่ายซีรีส์แฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับ reboot ที่เผยให้เห็นตัวละครนั้นใส่ชุดคลุมยูนิฟอร์มของฮอกวอตส์กันดีกว่าค่ะ โดยภาพหลุดนี้นะคะจะทำให้เราได้เห็นตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แสดงโดยโดมินิกแมคคลาฟลิน รอนวิสลีย์ที่รับบทโดยอลาสแตร์สเตาท์ เดรโกมาลฟอยที่รับบทโดยล็อกซ์แพรตและตัวละครเนวิลลองบัตทอมที่รับบทโดยรอลลี่วิลมอร์ตซึ่งแต่ละคนนะคะก็มี character ความเป็นตัวละครแบบมากเลยล่ะค่ะ คือมองแล้วรู้เลยว่าใครเป็นใคร แต่ก็จะให้อารมณ์ใหม่แตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์มากจริงๆ และนอกจากนี้นะคะ ยังจะมีภาพหลุดของตัวละครมาดามฮูชซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่สอนวิชาขี่ไม้กวาดนะคะอ่าซึ่งก็เดาว่าฉากนี้นะคะ น่าจะเป็นฉากขี่ไม้กวาดในตำนานนั่นเอง ที่ลอยลอย และนอกจากนี้นะคะ ฉากนี้เนี่ยยังจะเป็นฉากที่แฮร์รี่กับมัลฟอยนั้นกำลังจีบกันอย่างหนักหน่วงบนอากาศเลยล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาจับตารอดูภาพหลุดจากกองถ่ายซีรีส์กันดีกว่านะคะ จะต้องมีหลุดออกมาเยอะและอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ ซีรีส์แฮร์รี่พอตเตอร์ซีซั่นหนึ่งศิลาอาถรรพ์อาจจะกำหนดฉายช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ และตลอดปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เราต้องมารอดู First Look Trailer Teaser ต่างๆ นะคะ รับรองว่ามาแน่ แล้วเจอกันทาง เอช บี โอ Max